กลิ่นแบบนี้ ข้างบนงั้นเหรอ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ คนอ่อนแออย่างแกนะเอาชีวิตรอดมาได้ดีนี่ คามาโดะทันจิโร่ ฮิโนะคามิคังุระ เพลิงนรกภูมิ หายไปแล้ว ข้างหลัง ฮิโนะคามิคังุระ ตรีสุริยะ ทันจิโร่ปราณของเจ้าพัฒนาขึ้นมาก เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารีกระบวนท่าที่3
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉、輝いて消えてった未来のために。